อึ้ง ชาวเน็ตรีวิวความสวยหลังเจอตัวจริงซุปตาร์สาวคนนี้ ไร้ที่ติยันไรฟัน เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมา เอสปาเข้าร่วมพิธีเปิดร้านป๊อปอัพ อาควาดีปาม่า ที่แอเวนูเจมเซล งานนี้สมาชิกในวงปรากฏตัวชุดสีดำที่ดูเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยความสวยสง่า และหนึ่งในสมาชิกวงที่ได้รับกระแสตอบรับดีสุดๆ คงหนีไม่พ้น คาริน่า โดยภาพเซตนี้ถูกถ่ายโดยแฟนคลับที่ไปรอต้อนรับเธอ ดึงดูดความสนใจจากทุกคนได้ด้วยความสวยสง่าของเธอ แม้ว่าจะแต่งตัวเรียบๆ ผมสีดำ และเครื่องสำอางที่เบาบาง แต่ความสวยบอกเลยว่าทำแฟนคลับที่ถ่ายภาพนี้ได้เป็นต้องตะลึงไปเลย หลังจากที่ชาวเน็ตได้เห็นรูปของคาริน่า พวกเขาต่างพากันตกตะลึงในความงามของเธอ พร้อมทั้งพากันเข้ามาแสดงความคิดเห็นและชื่นชมไอดอลรายนี้อย่างไม่ขาด